เปรียบคุณครูผู้รักในศักดิ์ศรี อุทิศพลีเพื่องานการศึกษา เทียนหนึ่งเล่มส่องสว่างทางปัญญา ศิษย์ทั่วหน้าได้รู้เพราะครูเพียร
คุณครูสุภาวดี ชัยเลิศ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นบุตรของนายจำรูญบำรุงชาติและนางจันบำรุงชาติ สมรสกับนายชวลิต ชัยเลิศ มีบุตรสาวสองคน ภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ ที่โรงเรียนบ้านสวนหม่อน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงเจ็ด ที่โรงเรียนสลากกินแบ่ง ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ที่โรงเรียนมัญจาศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เรียนจบระดับประกาศนียบัตรทางการศึกษา ปกศ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สอบชุดวิชาการศึกษาประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม พม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศึกษาระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอนที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติรับราชการ วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บรรจุเข้ารับราชการที่โรงเรียนบ้านหนองบัวเย็น อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยืมตัวมาช่วยราชการที่โรงเรียนบ้านสวนหม่อน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไปช่วยราชการงานวิชาการกลุ่มสวนหม่อนที่โรงเรียนบ้านก่อป่าผุวิทยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รับคำสั่งย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งที่โรงเรียนบ้านสวนหม่อน จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สี่สิบสาม ปี
ค่ะ ดิฉันนางสุภาวดีชัยเลิศ บรรจุเข้ารับราชการครู เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวเย็น อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น และได้ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนบ้านสวนหม่อน เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จนถึงปัจจุบันค่ะพัฒนานักเรียนคือหัวใจในการทำงาน ตั้งใจสอน รักการสอน ปฏิบัติหน้าที่ของตนเองที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดค่ะ ภูมิใจที่ได้เป็นครู ได้สร้างคนให้เป็นคนดี มีลูกศิษย์หลายรุ่นที่ทำให้เราภูมิใจแล้วก็มีความสุขกับผลความสำเร็จของอาชีพเขาค่ะน่าจะพักที่บ้าน ทำงานบ้าน ทำสวนเล็กๆ ไม่ดิ้นรนอะไรมาก อยู่แบบชิวๆค่ะขอให้นักเรียนเป็นคนดี ขยัน ตั้งใจเรียน ครูจะคอยเป็นกำลังใจให้ รอดูความสำเร็จของพวกเรานะคะ
เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหนรักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหนขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ โปรดส่งยิ้มมาสักหน่อย ช่วยบอกรักฉันบ่อยๆวอนเธอจงอย่าจืดจางใจคงบางถ้าขาดเธอ หากแม้นวันใดที่ไม่มีกันคงช้ำเธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหนรักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหนขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ ดวงใจฉันมีแค่หนึ่ง และรักยังสุดซึ้งเต็มดวงใจ หากแม้นใครทำเธอหวั่นไหวขอเธอจงไม่เปลี่ยนไป ก็เพราะเธอเป็นเจ้าของดวงใจดวงนี้เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหนรักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหนขอเพียงเธอเข้ามา มีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดี เธอทุกวันมีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดีเป็นฮันนี่ให้ทุกวัน หวังว่าเธอจะ ไม่ไปไหนถึงเธอคนดี ฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ